มาวันนี้ลูกพร้อมใจถวายพร ประนมกรณท่านบูชา ด้วยเปรมปรี ลูกเข้ามา หวังพึ่งพระบารมี สดุดีแด่องค์พระทรงชัย รวมร้องบรรเลงเพลงสรรเสริญพระเป็นเจ้า ผู้ทรงนำเรามารวมกัน ในวันนี้ รวมเป็นหนึ่งเดียว ด้วยใจรักสามัคคี รวมยินดีชุมนุมกันสรรเสริญพระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพันสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้เป็นวันที่จะมีการ ประชุมของสภาพระสังฆราช คาทอลิกแห่งเอเชีย ซึ่งจะเริ่ม เปิดประชุมในวันนี้ให้เราได้ภาวนาเป็นพิเศษสำหรับ การประชุมในครั้งนี้ด้วยก่อนที่เราจะเริ่มพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ให้เราขอโทษต่อพระด้วยกันสำหรับความบาปผิดบกพร่องต่างๆในชีวิตของเรา ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและ
และต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย
ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า ขอพันสถานของพระองค์นำหน้าช่วยชี้ทาง และอยู่ข้างหลังคอยเฝ้าระวังคุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้มุ่งหน้าประกอบแต่กิจการที่ดีงามเสมอด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวกาลาเทีย พี่น้อง ถ้าท่านมีพระจิตเป็นผู้นำ ท่านก็ไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ กิจการของธรรมชาติมนุษย์นั้นปรากฏชัดแจ้ง คือการผิดประเวณี การลามก การปล่อยตัวตามราคะตัณหา การกราบไหว้รูปเคารพ การใช้เวทมนต์คาถา การเป็นศัตรูกัน การทะเลาะวิวาท ความอิจฉาริษยา ความโกรธเคือง การแกล่งแย่งชิงดีกัน การแตกแยก การแบ่งพรรคแบ่งพวก การเมามาย การสำมะเลเทเมา และอีกทั้งหลายประการ ในทำนองเดียวกันนี้ ข้าพเจ้าขอเตือนท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ดังที่เคยเตือนมาแล้วว่า ผู้ที่ประพฤติตนเช่นนี้ จะไม่ได้อาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้าเป็นมรดก ส่วนผลของพระจิตเจ้าก็คือความรัก ความชื่นชม ความสงบ ความอดทน ความเมตตา ความใจดี ความซื่อสัตย์ ความอ่อนโยน การรู้จักควบคุมตนเอง เรื่องนี้ไม่มีธรรมบัญญัติใดห้ามไว้เลย ผู้ที่เป็นพระคริสตเจ้า ผู้ที่เป็นของพระคริสตเจ้าก็ตรึงธรรมชาติของตน พร้อมกับกิเลสตัณหาไว้กับไม้กางเขนแล้ว ถ้าเรามีชีวิตเดชะพระจิตเจ้าแล้ว เราจะดำเนินชีวิตตามพระจิตเจ้านั้นด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ในวันนี้ ถ้าท่านได้ยินเสียงของพระองค์ ก็อย่าทำใจแข็งเลย
ผู้ชอบธรรมย่อมเป็นสุข เขาไม่เดินตามคำแนะนำของคนชั่ว ไม่ยืนในทางของคนบาป ไม่นั่งร่วมกับคนชอบเยาะเย้ยผู้อื่น แต่ชื่นชมในธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่องบทธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งวันทั้งคืน
ในวันนี้ ถ้าท่านได้ยินเสียงของพระองค์ ก็อย่าทำใจแข็งเลย
เขาเป็นเหมือนต้นไม้ปลูกไว้ริมธาร ออกผลตามฤดูกาล ใบเขียวสด ไม่แห้งเหี่ยว เขาคิดจะทำการใดก็สำเร็จทุกประการ ส่วนคนชั่วไม่เป็นเช่นนั้นเลย เขาเป็นเหมือนแกลบ ซึ่งลมพัดกระจัดกระจายไป
ในวันนี้ ถ้าท่านได้ยินเสียงของพระองค์ ก็อย่าทำใจแข็งเลย
คนชั่วจะถูกตัดสินลงโทษในการพิพากษา คนบาปจะถูกกำจัดไปจากที่ชุมนุมของผู้ชอบธรรม องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงคุ้มครองทางของผู้ชอบธรรม แต่ทางของความชั่วจะพินาศ
ในวันนี้ ถ้าท่านได้ยินเสียงของพระองค์ ก็อย่าทำใจแข็งเลย
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเยซูเจ้าตรัสว่า แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักมันและมันก็ตามเรา
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่าวิบัติจงเกิดแก่ท่านบรรดาชาวฟาริสี ท่านถวายหนึ่งในสิบของสะระแหน่สมุนไพรและผักทุกชนิด แต่ละเลยความยุติธรรมความรักต่อพระเจ้า บทบัญญัติเหล่านี้จำเป็นต้องปฏิบัติโดยไม่ละเว้นบทบัญญัติอื่นๆวิบัติจงเกิดแก่ท่านบรรดาชาวฟาริสี ท่านชอบนั่งแถวหน้าในศาลาธรรมและชอบให้ผู้คนคำนับตามลานสาธารณะ วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ท่านเป็นเหมือนหลุมฝกหลุมฝังศพที่มองไม่เห็น คนจะเดินเหยียบไปโดยไม่รู้ นักกฎหมายคนหนึ่งจึงทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์ ท่านพูดเช่นนี้ท่านก็สบประมาทพวกเราด้วย พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านนักกฎหมายทั้งหลาย วิบัติจงเกิดแก่ท่านด้วย ท่านให้ผู้อื่นแบกสัมภาระหนักเกินกำลัง แต่ท่านไม่ยอมแม้จะใช้นิ้วแตะต้องสัมภาระนั้น พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ ตำหนิชาวฟาริสี ว่า ภายนอกกับภายในใจของเขานั้นมันไม่เหมือนกัน ภายนอก ก็ดูเป็นคนที่มีความเชื่อศรัทธา อย่างเข้มแข็ง การปฏิบัติตัวการแต่งตัวการที่เขา ทำกิจศรัทธาอ่านพระคัมภีร์ต่างๆมันเต็มไปด้วย ความศรัทธาเพียงแต่ภายนอก แต่ ในใจนั้น เต็มไปด้วยความโหดร้ายเต็มไปด้วยความไม่ซื่อสัตย์เต็มไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบ เหมือนที่เราได้ฟังใน บทอ่านจากจดหมายทูตเปาโลถึงชาวคาลาเทีย พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ ตำหนิพวกเขาอย่างรุนแรง และ ยังตำหนินักกฎหมายด้วย สิ่งที่พระองค์ ตำหนิ สิ่งนี้น่าจะเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับพวกเรา ว่าเวลาที่มีใครก็ตามมา บอกกับเรา ใน ความอ่อนแอในความบกพร่องของเรา ก็ขอให้เราได้มีความสุภาพพอมีความถ่อมตน ที่จะ น้อมรับสิ่งเหล่านั้นและปรับปรุงแก้ไข มากกว่า การที่จะโต้เถียง เหมือนกับนักกฎหมายคนนั้น ด้วยความสุภาพถ่อมตน อันนี้เป็นพระคุณของพระจิต ที่จะนำพาชีวิตของเรายิ่งวันยิ่ง เติบโตขึ้นยิ่งงดงามขึ้น ยิ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยพระพรความรักของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ก็ขอให้พระวาจาที่เราฟังวันนี้ได้ ย้ำเตือนใจเราถึงท่าทีของชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน ท่าทีของใจที่ถ่อมลง ใจที่อ่อนน้อมใจที่สุภาพ ใจที่น้อมรับคำตักเตือนต่างๆเพื่อเราจะได้สามารถปรับปรุงตนให้งดงามให้ยิ่งวันยิ่งดีขึ้นด้วยพระพรด้วยพระคุณที่พระจิตเจ้านั้นประทานให้กับเรา ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงรับคำอธิษฐานภาวนา พร้อมกับบรรณาการของบรรดาผู้มีความเชื่อ คารวกิจนี้ที่แสดงความจงรักภักดีต่อของข้าพเจ้าทั้งหลายต่อพระองค์ จะได้เป็นหนทางนำไปรับเกียรติรุ่งโรจน์ในสวรรค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล พระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น อาศัยพระบุตรสุดที่รัก พระองค์ทรงสร้างมนุษยชาติตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า อีกทั้งทรงพระกรุณาปฏิรูปให้มีชีวิตใหม่ เหตุฉะนี้สิ่งสร้างทั้งมวลจึงรับใช้พระองค์ มนุษย์ผู้ได้รับการกอบกู้พากันสรรเสริญพระองค์บรรดานักบุญร่วมใจกันถวายพระพร ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาล พระศรีรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้า มาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าทรงรักเรามากถึงกับโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเราก็เป็นเช่นนั้น เราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์
โปรดประทานอาหารประจำวัน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจญ แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุข และรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่า เรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อ ในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
และได้มอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเลี้ยงข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยพระกายและพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขององค์พระบุตรแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบวอนพระเดชานุภาพ โปรดให้มีส่วนร่วมพระธรรมชาติพระเจ้ากับพระองค์ท่านด้วยเถิด พระองค์ท่านทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้าสองร้อยสี่สิบหก สองสี่หก พิธีกรรม จบลงครั้งนี้ ลูกยินดีทำตามพระวาจา ชีวิตช่างแสนมีค่า เมื่อร่วมบูชา มิสซาแห่งใจ เรียนรู้เพื่อช่วยผู้อื่น ทำให้สดชื่นรื่นรมสมฤทัย ชีวิตลำบากเพียงใด ไม่เป็นไร สุขใจในพระวาจา